เก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดปวกออกแล้ว มาเลาะคอกไก่ เบิ่งเด้อ พู้นครับคอกไก่เฮา มาเข้าคอกไก่ ก่อนที่เข้าคอกไก่เฮาก็เลาะป่าก่อนพะนะ นี่ครับ เห็ดปวกออกแล้วพะนะ เห็ดปวกครับ นี่ เก็บ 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 เดี๋ยวให้แม่บ้านเก็บครับ
นี่ดอกนี้งาม
นี่ดอกนี้
กำลังพอดีเลย
นี่ครับ อุ้ย มึงเด้อ
บ่มี
อย่างงามเลยครับ เมื่อวานเพิ่นว่าเพิ่นมาเลาะรอบหนึ่งแล้ว บ่มี นี่ครับ โอ้น ดอกงามๆเลยครับ กำลังเกิดนี่
มีแต่ดอกใหญ่
ๆ โอ้นครับ เดี๋ยวมาเก็บกัน เก็บกัน มา มา เก็บเลย เห็ดปวกหมู่แรกครับ หมู่แรกของฤดูกาลเลย ของปีนี้เนาะ เดี๋ยวเก็บครับ นี่ครับ เก็บเลย
เอาเด้อ เก็บเห็ดปวกกัน
เก็บเห็ดปวก
กำลังเริ่มออกแล้ว
มาคอกไก่ครับ อุปกรณ์เฮาบ่ได้ใส่กะต่าดอกเด้อ ใส่ถุงพลาสติกเลยครับ เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจเนาะ นี่ครับ มีดอกงามๆ บ่ได้ตั้งใจครับ มาเลาะเบิ่ง เห็นเพิ่นว่าเห็ดออก เขาเจ้าว่าฝน มื้อคืนก็ฝนตกเด้ คืนฝนตกเบิดคืนเลยล่ะ ตกบ่แฮงหรอกครับ แต่ว่าตกโดน นี่ครับ เห็ดปวกออก งามๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ งามๆเลย อุ้ย ฮกขนาด เขี้ยยานาง เขี้ยยานางเต็มเลย นี่ครับ โอ้ เห็ดปวกเด้อ หมู่แรกของปี นี่ครับ โอ้ย งามๆเลย อาราม อลังการ โอ้ย เบิ่งเก็บให้เบิ่งเด้อ ดอกงามๆ
เบาๆนะ ตัวน้อย
อุ้ย มีน้อยๆด้วย นี่ เล็ก โอ้ มากเลย งามครับ โอ้ย คือดอกน้อยมัน นี่ เอาถุงมา
บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเลาะซื่อๆเนาะ
มาคอกไก่
เห็ดปวกออก
มาเก็บไข่ไก่ เห็ดปวกออก นี่ โอ้ย ลงเลิกบ่ได้ ฮกแฮงครับ เขี้ยยานาง นี่ อู้ ได้อยู่นี่ งามๆเลย ให้แม่ใหญ่หวีล้าง เพิ่นมักขนาดแล้วเห็ดปวกนี่ หมู่แรกด้วยครับ หมู่แรกของฤดูกาลด้วย
กำลังงามเด้อนี่ บ่ทันได้บาน เพราะว่าหว่างเช้าก็มาเลาะอยู่เด้ แต่บ่มีออก นี่สงสัยขึ้นแต่คืนน่ะ หรือตอนแลงนี่แหละ แลงวานเนาะ
อู้ ดอกงามๆ เลย
หกแหน่จักหน่อย
หกครับ
เห็ดมันมัก
ก็เกิดจังซี่ล่ะ ขนาดหกปานใดก็หาพ้อดอก สู้มนุษย์ได้ เพราะว่ามนุษย์หาเห็ดเนาะ มนุษย์มักหาเห็ดคือหยัง บุดป่าเก็บ
มื้อนี้เฮาบ่ไปไกลเนาะ มื้อนี้เฮาเลาะแถวบ้านนี่ล่ะ
อุ้ย นั่นดอกหัก เก็บเห็ดปวกเก็บม่วนครับ นั่งหม่องเดียวบ่ได้ไปไสดอก
มันออกเป็นหมู่ นี่ดอกหนึ่ง
ไหน
กำลังขึ้น
ฮากเพิ่นอยู่ไส โอ้ย ฮากเลี้ยว อู้ สองดอกนี่
โอ้ย งาม ยุงก็พอยุง มื้อนี้อากาศมันครึ้ม ฝนน่าสิตก ตกหมดมื้อแล้วมื้อนี้
ขายาวๆ เลย นี่ เจ๋วๆ เลยครับ สองดอก เก็บต่อ เก็บต่อ นี่อีกวะ เบิ่งดีๆ เด้อ เก็บ มีดมีอันเดียว บ่ได้เตรียมการล่วงหน้า หกน้ำล่ะ เขี้ยยานาง เต็มเลย เห็ดก็กำลังเกิดพอดี ปล่อยไว้นี่ บานกว่านี้กำลังดีเลยล่ะนี่
บายๆ ก็เน่าแล้วนี่
บายๆ ก็
แก่แล้ว
แก่พอดีครับ เกิดเมื่อคืนนี่แหละ ยามเบ็ดมาพอดีเลย กลับมาจากยามเบ็ดครับ มาคอกไก่ต่อ ใส่เบ็ดหมานอยู่มื้อนี้ ไปตามเบิ่งกันครับ เพิ่นว่าเพิ่นมาเลาะเบิดแล้วเพิ่นว่า เบิ่งแหน่
โอ้ เสียดาย
มันบานเบิดพี่น้อง เบิ่งแหน่
โอ้ย งามงามงาม
งามใสเบิ่งแฮงแล้ว จนเอิ้นมานี่ล่ะ
ขึ้นเต็มเลย แต่ว่าเสียดาย
มันบานแล้ว
เมื่อวานพอดีเลย
เบิ่งแหน่ โอ้ย เสียดายพี่น้องเอ้ย
ใหญ่
พู้นนะ เสียดาย หลายอยู่เด้ พู้นข้างบนพู้นแม่นเบิดเลย เสียดาย เสียดายครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเด้อ ดอกใหญ่ๆ ข้างบนพู้นก็งามอยู่ ซุมมันเกิดใหม่งามอยู่ครับ เดี๋ยว นี่ นี่ นี่ครับ ซุมเกิดใหม่งามอยู่ ใต้ใบไม้พู้น ซุมอยู่ข้างล่างนั่นบานครับ นี่เด้ โอ้ย เดี๋ยวไปเก็บครับ เดี๋ยวเก็บ เก็บ จังซี่ก็คืออยู่นั่นแหล้ว เบิ่งแหน่ อาระอาราม อาระอารามครับ เห็ดปวก เต็มเลย โอ้ย ยิบยิบ นี่ครับ แม่นเบิดเลย คุณครับ
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
เก็บครับ
เสียดาย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้นี่ แต่ว่ากะ อุ้ย บานแฮงเด้อ แต่ก็บ่ทันได้เฒ่าปานใดดอกนี่
เอาเก็บ
ใส่ได้อยู่
เสียดาย เสียดาย
เบิ่งอันนี้ดิ กำลังงาม
โอ้
อุ้ย เสียดาย
หากลึก
หาก
โอ้ย ดอกงามๆ เลยครับ กำลังเกิด ซุมเกิดใหม่ก็งามอยู่ นี่ครับ งามๆ เลย เก็บครับ หมานอยู่ เกิดอยู่ข้างคูสาครับ โอ้ย เสียดายเด้ เพิ่นบอกให้เพิ่นมาเลาะอยู่เด้ เพิ่นก็ว่าไปเลาะแล้ว เลาะแล้ว จั่งใดดูเลาะจั่งใดคือบ่เห็น โอ้ย เบิ่งนี่ ดอก
แฝดสยาม
งามๆ เลยครับ เสียดายบานไปหน่อย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เก็บต่อครับ ไปก็ได้ เห็ดพี่รถอะ โอ้ย ไก่ นี่ครับ งามๆ เลย
คันมาพ้อว่างๆ พอดีตอนแรก ตอนเช้ากำลังจุ่มๆ อันนี้มัน
เอาถุงมานะ
มันโดนฝนนำแหม เสียดายพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่
ๆ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยดิ
แต่ก็พอกินได้อยู่ ว่าทันได้
แข็งดีอยู่ ยังแข็งอยู่ จับบ่เละ
บ่เละ
ดอกเพิ่นใหญ่มันอวบนำแหละ บ่ตัดลงเลิกดอก ตัดยาก เอาไว้เป็นเชื้ออยู่นี่จักหน่อย ตัดลงไปหน่อยเดียวพอ นี่ครับ
ทั้งพู้นก็หลายอยู่
หลายอยู่ครับ หมู่ที่สองแล้วครับนี่ หมู่นี้ถือว่าออกเด้อครับ ผู้ใดที่เคยเก็บหม่องใดที่มันออกเด้อ พากันไปรอเบิ่งครับ เห็ดปวกออกแล้วครับ
ขาวๆ พุ้นมีแต่เห็ดเด้อ แนมเห็นบ่พี่น้อง
หลายอยู่
มา มา มาซอยกันเก็บ ซอยเพิ่นเก็บก่อน
หมายนี้ก็เคยออกพี่น้อง โอ้ย สั่งแม่บ้านเด้ บอกให้เพิ่นมาเลาะ เพิ่นว่าเพิ่นเลาะแล้ว เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
มาบ่ถึง
พ้อกันตอนเฒ่า เห็ดปวกล้วนๆ เลย โอ้ย
โอ้ย เสียดายว่ะ
คักแต่เด้ มั่นใจแฮงครับ คลิปอันหมายนี่ เพราะว่ามันเคยออกคู่ปี บอกเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็บ่มา เบิ่งให้เพิ่นเก็บเห็ดเฒ่านั่นล่ะ มาสรุปยอดกันครับ เก็บเห็ดมาแล้ว โอ้ย นี่ครับ แต่หลายเติบเด้ กาเท ไปเก็บอยู่หน้ามาอีกครับ หน่วยหนึ่งใส่ตะกร้ามานี่ ได้ 10 กว่าดอก แม่งหยัง
แม่งงาไม้กิ่งไม้หยัง
แม่งกิ่งไม้ เพิ่นติดมานำเห็ดครับ นี่ ผลงานครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ ผู้ใด เคยหมายไว้หม่องใดเคยเห็ดออกครับ ไปเลาะได้เลย นี่ออกแล้วครับ ขอบคุณที่ตามรับชมคลิปครับผม มักก็กดไลค์ ถืกใจก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้ามีนำแน่เด้อ ฝากกดติดตามนำแน่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม เห็ดงามคัก ไปแกงกันเนาะเฮา แกงใส่ผักติ้ว ส้มๆ สดฮ้อนๆ